สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ วันนี้ก็มาจะเจอกับน้องแหม่มเสรีไทยรถสวยสาขาสุราษฎร์ธานีกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็มีรถทำงานทำเงินมาฝากคุณลูกค้าอีกเช่นเคยนะคะสำหรับรถตู้โตโยต้า Commuter นะคะ มีให้เลือกทั้งเกียร์ธรรมดา เกียร์ออโต้เบาะหนัง วี ไอ พี เบาะผ้าเดิมๆโรงงานนะคะ มีให้เลือกตั้งแต่ปี สิบเจ็ด ถึงปี สองพันสิบเก้า เลยนะคะ ราคาเริ่มต้นเพียง เจ็ดแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะสำหรับลูกค้าคนใดที่อยากจะทำป้ายเหลืองนะคะ น้องแหม่มก็มีธนาคารรองรับป้ายเหลืองนะคะ หรือใครที่อยากได้แบบใช้งานส่วนบุคคลนะคะทำป้ายฟ้าก็อันนี้ก็มีรองรับเหมือนกันนะคะสำหรับคุณลูกค้าที่อยากจะเอาไปใช้รับส่งนักเรียน หรือว่าเอาไปใช้ในสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆนะคะโอเคสำหรับคันนี้ที่จอดอยู่ข้างน้องแหม่มนะคะ จะเป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ ราคาเพียง เจ็ดแสน ขอไปค่ะ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ คันนี้ก็จะเป็นสีบรอนซ์นะคะ เดี๋ยวตามมาชมภายนอกและภายในกันเลยค่ะ นี่นะคะมาเลย คันนี้จะเป็นเกียร์ออโต้นะคะ เป็นเบาะหนัง เบาะหนัง วี ไอ พี สามแถวนะคะ นี่เบาะก็จะเป็นแบบนี้เลย สภาพแบบเกรด เอ แน่นอนนะคะ รถของเราไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะคะ ที่ที่สำคัญไมล์แท้ร้อยเปอร์เซ็นต์หน้าจอก็เป็นแบบทัชสกรีน คันนี้เกียร์ออโต้ด้วยนะคะ เกียร์ออโต้จะเป็นรถที่ลูกค้าหาเยอะมากนะคะ เพราะว่าใช้งาน ส่วนมากก็จะไปใช้ที่ภูเก็ตนะคะ ภูเก็ตมันเขาเยอะก็เลยต้องใช้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ กุญแจก็มีมาให้สองดอกแบบนี้เลยนี่นะคะ เดี๋ยวเราไปชมภายในรถกันต่อเลยดีกว่าค่ะ นี่นะคะคันนี้บอกเลยว่ารถยังใหม่กริบนะคะ ไม่มีรอยขีดข่วนใดๆทั้งสิ้นเลย นี่นะคะ ภายในก็จะเป็นเบาะหนัง วี ไอ พี สามแถวแบบนี้เลยนะคะ พื้นพรมต่างๆ ก็ยังสะอาดสะเอี่ยมนะคะ สภาพแบบ เก้าสิบเก้า บวกๆเลยก็ว่าได้นะคะ คันนี้จะเป็นปี สองพันสิบแปด นะคะ เบาะสวยมาก คันนี้จะเป็นเบาะ วี ไอ พี นี่เลยนะคะ ให้ดูแบบชัดๆใกล้ๆเลย เครื่องมงเครื่องมือถังดับเพลิงก็มีมาให้ครบนะคะ ผ้าม่านมีมาให้ทุกบานเลยนะคะ แอร์นี่ก็มีด้านหน้าด้านหลังตรงกลางก็คือมีมาให้ครบจบในคันเดียวเลยก็ว่าได้นะคะ ตรงนั้นก็จะเป็นที่ทุบกระจกยามเหตุฉุกเฉินนะคะนี่นะคะ ใครที่สนใจนะคะ อยากได้ออกไปวิ่งงานสักคันหนึ่งนะคะ อ่าติดต่อน้องแหม่มมาเลย ศูนย์หกหนึ่งหนึ่งเจ็ดห้าแปดแปดเจ็ดเจ็ด เดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะคะ คันนี้มีกระจกด้านหลังด้วยนะคะ อึบอึบ นี่นะคะสำหรับด้านหลังนะคะม่านด้านหลังเราก็มีมาให้นะคะ ที่จบ ที่ทุบกระจก <laughs> เล่นมุกอีกแล้วนี่นะคะ ที่ทุบกระจกด้านหลังก็มีมาให้ลำโพงก็มีมาให้ทุกจุดเลยคันนี้โอ้ถือว่าสวยมากนะคะหัวน็อตต่างๆ โช้คที่เปิดด้านหลังก็ยังคงใช้งานได้ตามปกตินะ เม็ดองเม็ดอาร์คกลมสวยทุกจุดเพดงเพดานนี่ดูได้เลยนะคะยังสะอาดสะอ้านไม่มีรอยจงรอยเจิมรอยอะไรทั้งสิ้นเลย ใครที่สนใจอยากได้ไปวิ่งงานนะคะ บอกเลยว่ารีบๆเลย ตอนนี้รถตู้มีเข้ามาเยอะมากนะคะ มีให้เลือกมากกว่า ห้าสิบ คันเลยสำหรับรถตู้ของเรามีทั้งเกียร์ธรรมดา เกียร์ออโต้นะคะ หนักค่ะ <laughs> อาจจะต้องใช้แรงเยอะนิดนึงนะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาด้านหน้ากันดีกว่าน้องไอซ์ เป็นไงกันบ้างคะกับรถที่น้องแหม่มพามารีวิววันนี้นะคะสำหรับรถตู้ Toyota Commuter ปี สองพันสิบแปด ราคาเพียง แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ เป็นเบาะหนัง วี ไอ พี สามแถว เกียร์ออโต้นะคะ เป็นรถที่ใครๆก็ถามมาเยอะมากนะคะ แล้วก็มีของเรานะคะที่สำคัญเลยมีธนาคารรองรับป้ายเหลืองนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากได้ออกไปจดป้ายเหลืองนะคะ ก็มาที่เสรีไทยได้เลยนะคะ เปิดเปิดทุกวันนะคะ น้องแหม่มก็จะประจำอยู่ที่สาขาตาปานะคะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี หรือว่าจะโทรมาที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ห้า แปด แปด เจ็ด เจ็ด แอดไลน์มาที่เบอร์ ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด ห้า สาม เก้า สี่ เจ็ด สอง นะคะ ตอนนี้เรามีโปรโมชั่นถ่ายน้ำมันเครื่องฟรี สาม ครั้งหรือว่า สามหมื่น กิโลนั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหนก็ออกรถได้ค่ะ เรามีบริการจัดไฟแนนซ์ถึงหน้าบ้านส่งรถถึงที่นะคะ เอกสารก็ไม่ยุ่งยากขอแค่มีที่มารายได้ที่ชัดเจน แค่นี้ก็สามารถออกรถกับเสรีไทยได้แล้วค่ะ โอเคสำหรับวันนี้น้องแหม่มต้องขอตัวลาไปก่อนเลยนะคะ คิดถึงรถยนต์มือสอง คิดถึงน้องแหม่มเสรีไทยรถสวยค่ะ